สองชาวบ้านผัวเมียที่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์และหาของป่าทั้งคู่มักจะพากันเข้าป่าไปด้วยกันทุกครั้งไม่ว่าจะไปหาของป่าหรือว่านั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าก็ตามเนื่องจากเหตุว่าทั้งคู่นั้นอยู่กินกันมาสามปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีลูกด้วยกันชาวบ้านหรือแม้แต่พรานคนอื่นๆจึงเห็นเป็นเรื่องปกติของทั้งสองผัวเมียซึ่งแต่เดิมนั้นทั้งคู่ก็เป็นลูกหลานของชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นพรานเช่นเดียวกันแต่ทางพ่อแม่ของทิดหลงผู้เป็นผัวได้ล้มหายตายจากไปแล้วหลายปีคงเหลือแต่พ่อแม่ของนางนวลผู้เป็นเมียซึ่งก็อาศัยอยู่ในชายคาเดียวกันแม้ว่าพ่อของนางนวลจะยังไม่แก่ชรามากนักด้วยวัยยังไม่ถึงหกสิบปีแต่หลังจากที่มีลูกเขยมาร่วมช่วยกันทำมาหากินแกก็เลยเลิกอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เข้าป่าไปนับตั้งแต่นั้นปล่อยให้ลูกเขยกับลูกสาวพากันเข้าไปหานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าส่วนตนสองผัวเมียผู้เป็นพ่อตาแม่ยายก็มักจะพากันเข้าไปหาเก็บผักเก็บหมากไม้ที่อยู่ชายป่าเท่านั้นสามปีที่ทิดหลงเข้ามาเป็นเขยในบ้านก็ทำให้พ่อตาแม่ยายมีความสุขเมื่อเห็นลูกสาวมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝารอเพียงแค่โอกาสจะได้เลี้ยงหลานเท่านั้นแต่ผ่านไปสามปีก็ไม่มีวี่แววว่านางนวลจะตั้งครรภ์หรือมีหลานให้แต่อย่างใดก็เลยไม่รู้ว่ามันติดขัดอะไรขึ้นแน่แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้คิดซะว่าเมื่อถึงเวลามันก็มาของมันเองทิดหลงก็ยังคงพาเมียเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำหลังจากที่ล่าสัตว์ป่ามาได้แล้วเนื้อหนังมังสาและชิ้นส่วนต่างๆของสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ก็จะให้พ่อตากับแม่ยายจัดการแปรรูปชิ้นส่วนของสัตว์ป่าพวกนั้นเพื่อที่จะนำเอาไปขายในตัวเมืองต่อไปเพราะนั่นคือรายได้หลักที่หลังจากได้เงินจากการขายชิ้นส่วนของสัตว์ป่าแล้วก็จะนำไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นกลับมาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตะเกียงกระสุนปืนและข้าวของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆเล็กๆน้อยๆรวมทั้งเกลือและพริกแห้งที่สมัยก่อนนั้นชาวบ้านจะใช้ในการปรุงอาหารเป็นหลักชาวป่าชาวเขายังไม่รู้จักน้ำปลาและผงชูรสแต่อย่างใดผืนป่าซึ่งเป็นแหล่งหากินกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแม้จะเคยผ่านเหตุการณ์ต่างๆทั้งดีและเลวร้ายมานับไม่ถ้วนแต่เมื่อมาถึงสมัยของทิดหลงและนางนวลทั้งคู่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเลยครั้งหลังสุดก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพ่อที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าสมัยนั้นขึ้นชื่อว่ามีผีป่าผีภัยอยู่ชุกชุมแต่รุ่นหลังๆไม่ค่อยมีคนพบเจอกันมากนักนั่นอาจจะด้วยว่าพรานสมัยก่อนนั้นได้ใช้วิชาอาคมจัดการกับผีป่าผีภัยพวกนั้นไปจนหมดจะหลงเหลือเล็ดลอดมาบ้างก็คงจะมีแค่อาถรรพ์ที่มีอยู่ทั่วไปตามผืนป่าเท่านั้นที่ไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ส่วนเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นและเลวร้ายมากที่สุดก็เป็นสมัยรุ่นปู่โน่นก็คือมีชาวบ้านล้มหายตายจากไปหลายคนจากการกระทำของเสือ ซึ่งในภายหลังหลังจากที่พากันล่าเสือนั่นตายไปแล้วชาวบ้านถึงได้รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงซึ่งก็คือพรานที่หากินอยู่ในผืนป่านั่นเองที่เกิดจากวิชาอาคมของตนเองมาถึงรุ่นของทิดหลงและนางนวลทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายและน่ากลัวอะไรเหมือนชาวบ้านและพรานคนอื่นๆในผืนป่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมมากมายหลายชนิดแต่ว่าสัตว์ป่านักล่าที่น่ากลัวจำพวกเสือหรือแม้แต่ช้างป่านั้นได้ล้มหายตายจากและหนีเข้าไปอยู่ในป่าลึกตั้งแต่สมัยพ่อโน่นแล้วมันไม่เคยพากันออกมาหากินเพ่นพ่านอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนที่หากินของชาวบ้านช่วงสายๆของวันที่ทิดหลงต้องเข้าป่าเป็นวันสุดท้ายสองผัวเมียก็พากันแบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าป่าไปเหมือนที่เคยทำมาทุกครั้งแม้จะเข้าป่าไปสองคนแต่มีปืนติดตัวไปเพียงแค่กระบอกเดียวเพราะหากเข้าป่าไปนั่งห้างที่เดียวกันปืนสองกระบอกไม่มีความจำเป็นอะไรแม้นางนวลจะมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนไม่ต่างกันกับทิดหลงผู้เป็นผัวทั้งสองก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนกันใช้อาวุธปืนยิงสัตว์ป่าที่ต้องการได้เป็นอย่างดีหลังจากที่ทั้งสองเดินดิ่งเข้าป่าไปยังจุดหมายที่พากันไปนั่งห้างอยู่หลายครั้งทุกครั้งที่เข้าป่าทั้งสองจะเปลี่ยนทิศทางนั่งห้างไปเรื่อยๆแล้วก็จะวนกลับมาที่เดิมหลังจากที่ผ่านไปแล้วเดือนสองเดือนซึ่งก็เป็นเรื่องปกติหลังจากที่สัตว์ป่าถูกยิงตายเสียงปืนมักจะทำให้มันตกใจหนีเตลิดไปหากินยังที่แห่งใหม่หมดแต่ผ่านไปเดือนสองเดือนมันก็จะวนกลับมาหากินที่เดิมอีกเป็นแบบนั้นเรื่อยมาโป่งที่ทั้งสองผัวเมียเดินดิ่งเข้าไปยังนั่งห้างเก่าของตนเองนั้นต้องใช้เวลาเดินเท้าอยู่เกือบเที่ยงกว่าจะถึงเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีพรานหรือว่าชาวบ้านคนอื่นๆเข้าไปการเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าพรานส่วนใหญ่แล้วจะมีหมายของตนเองซึ่งก็ไม่ค่อยจะพบเจอกันในป่ามากนักเมื่อไปถึงก็รีบพากันปีนขึ้นไปบนนั่งห้างมองสำรวจไปยังรอบๆโป่งในระยะที่ปืนพอจะยิงสัตว์ป่าหากว่าโผล่ออกมาได้ก็เห็นมีเพียงแค่สัตว์เล็กที่กระโจนกันไปมาหากินอยู่ใกล้ๆนั่นรวมทั้งลิงข้างชะนีที่ห้อยโหนอยู่ตามกิ่งไม้รอบๆโป่งส่งเสียงร้องโวกเวกโวกเวกแต่สัตว์พวกนั้นไม่ใช่เป้าหมายของพรานสองผัวเมียทั้งคู่นั่งพักเหนื่อยและล้วงเอาข้าวห่อที่อยู่ในย่ามออกมานั่งกินเมื่ออิ่มน้ำแล้วทิดหลงก็ขอเวลางีบพักเพราะว่าเมื่อคืนรู้สึกไม่ค่อยดีนอนไม่หลับจนถึงรุ่งเช้าซึ่งปกติแล้วจะเป็นคนที่หลับง่ายไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปล่อยให้นางนวลถือปืนดูลาดเลาหากว่ามีสัตว์ป่าที่ต้องการลงมาหากินอย่างที่โป่งก็สามารถที่จะยิงได้ทันทีไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พอได้ยินเสียงปืนระเบิดตูมขึ้นทิดหลงจึงได้ตื่นขึ้นมา มองตามสายตาของนางนวลผู้เป็นเมียลงไปที่โป่งก็มองเห็นร่างของหมีควายนอนตายอยู่ซึ่งในบรรดาสัตว์ป่าที่มีมูลค่ามากมายสมัยนั้นหมีป่าหรือหมีควายเป็นหนึ่งในนั้นด้วยซึ่งชิ้นส่วนของมันสามารถนำเอาไปขายได้ทั้งเนื้อหนังอุ้งตีนคมเขี้ยวหรือแม้แต่ดีของมันซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดดูเวลาแล้วน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามหลังจากที่ยิงหมีควายได้แล้วทิดหลงจึงได้ถือโอกาสรีบปีนลงจากนั่งห้างไปจัดการกับซากของหมีควายตัวนั้นเพราะต้องการที่จะเอาดีของมันออกมาดองไว้ในกระบอกเหล้าป่าที่ได้เตรียมมาด้วยจะได้เก็บรักษาคุณค่าของมันไว้และจะถลกหนังและองค์ตีนของมันม้วนเก็บเอาไว้เพื่อที่จะนำเอาออกไปในวันรุ่งขึ้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะส่งกลิ่นเหม็นซะก่อนเพราะเป็นช่วงฤดูหน้าหนาวมีอากาศเย็นตลอดทั้งคืนทั้งวันหากว่าอยู่ในป่าส่วนที่เหลือทั้งหมดของมันก็จะใช้ใบไม้ใหญ่ๆปกคลุมเอาไว้รุ่งขึ้นค่อยชำแหละเอาส่วนที่ต้องการกลับไปเท่านั้นขณะที่กำลังถลกหนังหมีอยู่โดยที่มีนางนวลเฝ้าสังเกตการอยู่บนนั่งห้างจู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมีไอ้ลายพาดกรพุ่งกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับตัวของทิดหลงแม้แต่นางนวลซึ่งอยู่บนนั่งห้างก็ไม่ทันเห็นว่าเสือมันย่องเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่จนมันพุ่งกระโจนเข้าไปขย่ำร่างของทิดหลงฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดนางนวลไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แม้จะมีปืนอยู่ในมือจะลั่นกระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของไอ้ลายพาดกรก็เกรงว่าจะพลาดท่าไปถูกทิดหลงเข้าแต่ถ้าหากไม่ตัดสินใจที่จะยิงลงไปยังไงทิดหลงก็คงกลายเป็นเหยื่อให้กับมันแน่นางนวลจึงยกปืนสับไกยิงเสียงดังสนั่นกระสุนปืนพุ่งเข้าไปที่ต้นขาด้านหน้าของไอ้ลายพาดกรจนมันสะดุ้งเฮือกร้องคำรามลั่นผละออกจากร่างของทิดหลงแล้วกระโจนหนีไปแต่สุดท้ายแล้วทิดหลงก็ถูกคมเขี้ยวของมันจนบาดเจ็บสาหัสได้แต่ร้องตะโกนบอกให้นางนวลอยู่บนนั่งห้างห้ามลงมาเด็ดขาดแต่ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีทิดหลงก็ได้ขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเพราะทนพิษความเจ็บปวดของบาดแผลไม่ไหวสร้างความตกใจและเสียใจให้กับนางนวลเป็นอย่างมากเพราะไม่สามารถที่จะช่วยอะไรทิดหลงผู้เป็นผัวได้เลยแถมในขณะนั้นแม้แต่นางนวลเองก็ไม่กล้าที่จะลงจากนั่งห้างเพราะเกรงว่าเสือมันจะย้อนกลับมาอีกเนื่องจากว่ามันบาดเจ็บจะมีความดุร้ายมากขึ้นกว่าเก่ามันคงดักซุ่มอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นแน่ได้แต่นั่งเก็บตัวเงียบอยู่บนนั่งห้างทำอะไรไม่ถูกจ้องมองลงไปที่ร่างของทิดหลงผู้เป็นผัวอย่างไม่ละสายตาจนความมืดเริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่านางนวลก็ยังคงนั่งร่ำไห้อยู่บนนั่งห้างจนแทบจะไม่มีน้ำตาจะไหลเมื่อความมืดลงมาปกคลุมจนมองอะไรไม่เห็นไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดแมลงหรือว่าสัตว์ป่าร้องโวกเวกโวกเวกเหมือนช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดเหตุนั้นกลับเงียบหายกันไปหมดในป่านั้นมันเงียบจนมีเสียงวิงวิงอยู่ในรูหูช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆก็ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกดังมาจากบริเวณที่มีร่างของทิดหลงนอนตายอยู่ ยิ่งทำให้นางนวลขนลุกสู้คิดไปต่างๆนานาเพราะยิ่งมองอะไรไม่เห็นก็ยิ่งหวาดหวั่นตกใจหวาดกลัวมากเข้าไปอีกเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนั่นมันดังอยู่ราวๆสิบนาทีทำให้สติสตางของนางนวลกระเจิดกระเจิงไปไกลสุดท้ายจึงได้ตัดสินใจยกปืนยิงสุ่มลงไปยังจุดที่มีร่างของทิดหลงนอนตายอยู่นั่นอย่างไม่ยั้งมือกระสุนนัดแล้วนัดเล่าถูกยัดใส่ลำกล้องแล้วก็สับไกโป้งโป้งลงไปจนได้สติกลับคืนมาอีกครั้งถึงได้หยุดก็สังเกตได้ว่าไม่มีเสียงอะไรให้ได้ยินอีกแล้วเพราะหูนั้นอื้ออึงไปหมดจากเสียงปืนที่ยิงลงไปหลายนัดจนแสงจันทร์เริ่มโผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาสามารถมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้บ้างเพ่งสายตาลงไปมองที่ร่างของทิดหลงด้วยความหวาดระแวงซึ่งตอนแรกนั้นนางนวลคิดว่าร่างของทิดหลงสามารถจะลุกขึ้นมาและเคลื่อนไหวได้แต่มันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเพราะนอกจากร่างของทิดหลงที่นอนตายอยู่แล้วกับซากของหมีควายก็ยังมีร่างอีกร่างหนึ่งที่นอนอยู่ใกล้ๆนางนวลรู้สึกแปลกใจว่าร่างของใครมานอนอยู่ตรงนั้นพยายามเพ่งสายตามองลงไปแต่ก็ไม่ชัดแต่คิดว่าร่างนั้นมันน่าจะเป็นสัตว์ป่าที่อาจจะเข้ามากัดแทะกินร่างของหมีควายหรือไม่ก็ร่างของทิดหลงที่นอนตายอยู่ก็ทำให้นางนวลใจชื้นขึ้นมาบ้างคลายความหวาดกลัวลงไปได้บ้างนางยังคงนั่งจ้องมองลงไปจากนั่งห้างอยู่แบบนั้นตั้งแต่ช่วงกลางดึกไปจนถึงรุ่งสางของวันรุ่งขึ้นเมื่อมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นถึงต้องตกใจเพราะสิ่งที่นางคิดว่าเป็นสัตว์ป่ามากัดแทะกินร่างของหมีควายหรือไม่ก็ร่างของทิดหลงตามที่คิดไว้มันกลับเป็นร่างของคนที่นอนเหยียดยาวอยู่ใกล้ๆกับร่างของทิดหลงนางไม่รู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครมาจากไหนและเข้ามาทำอะไรในช่วงเวลาดึกๆแบบนั้นนางนวลรีบปีนลงจากนั่งห้างของตนเองเข้าไปดูด้วยความตกใจเมื่อยิ่งเดินเข้าไปใกล้ก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกเพราะว่าร่างของคนที่นอนตายอยู่ใกล้ๆกับร่างของทิดหลงกลับเป็นร่างของชายชราที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนแถมที่ลำตัวของชายชราผู้นั้นรวมทั้งใบหน้าที่เป็นลายพาดกรไม่ต่างอะไรกันกับเสือในปากก็ยังมีชิ้นส่วนเนื้อหนังไม่รู้ว่าเป็นเนื้อหนังของทิดหลงหรือว่าหมีควายอุ้งตีนอุ้งเท้าของชายชราผู้นี้มันเป็นอุ้งตีนของเสือไม่ใช่คนถึงได้รู้ว่าชายชราผู้นี้ก็คือเสือสมิงตามร่างกายก็ยังมีรูกระสุนที่นางได้ยิงสุ่มลงมาเมื่อคืนนี้ฝังเข้าไปที่ร่างหลายจุดทั้งลำตัวและที่หัวโชคดีที่นางตัดสินใจยิงลงมาทำให้กระสุนปืนสามารถฆ่าเสือสมิงตนนี้ให้ตายได้นางนวลทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นรีบถือปืนเดินดิ่งออกจากป่าบริเวณนั้นดิ่งตรงกลับไปที่หมู่บ้านทันทีก่อนที่จะนำทางชาวบ้านและพรานคนอื่นๆเข้ามาช่วยกันหามเอาร่างของทิดหลงออกไปจากป่าและเผาร่างของชายชราเสือสมิงนั่นทิ้งกว่าจะกลับไปถึงหมู่บ้านเอาก็มืดค่ำแม้จะเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายของทิดหลงในการเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าและสร้างความเสียใจให้กับนางนวลผู้เป็นเมียเป็นอย่างมากแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ผู้ที่ตายก็ตายไป ผู้ที่อยู่ก็ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองกันต่อไป ไม่มีสิ้นสุด แต่ตัวของนางนวลเลิกอาชีพการเป็นพรานเข้าไปหาล่าสัตว์ตั้งแต่นั้นมา พาพ่อแม่ออกไปตั้งหลักปักฐานอยู่ในเมือง ด้วยการเปิดแผงขายของป่าที่จะรับเอาของป่าจากชาวบ้านซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดิมของตนเองไปขาย และก็มีครอบครัวใหม่อยู่ในตัวเมืองเรื่อยมา นับตั้งแต่นั้น